สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องสุภสุคนนะครับ มื้อนี้กับพามาเลาะ นอกบ้านนะครับบ่ได้อยู่ บ่ได้เข้าบริษัทครับแต่ว่าก่อนอื่น กาสิขอ ส่งกำลังใจนะครับให้ พี่ให้น้อง ให้เจ้าหน้าที่ของเฮานะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ อยู่ทางชายแดนนะครับเนาะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขทุกคนให้สงคราม สิ้นสุดลงในเร็ววันเนาะครับเนาะเฮาอยู่แนวหลังกะได้แต่ส่งกำลังใจให้เนาะครับ บ่มีพอใดอยากให้มันเกิดแต่ว่าบางทีมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับ อันนั้นครับ เป็นเรื่องของ อันมันเหนือการควบคุมของเฮานะครับ มื้อนี้ กะผมก็จะพามาเลาะนะครับหาเบิงตะข่าวเครียดๆนะครับสงครามจังซั่นจังซี่ กับพามาเลาะเบิงให้ตรงหน้าเปลี่ยน บรรยากาศเบิงครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมส่งกำลังใจให้พี่ให้น้องเฮา ได้ ให้เพิ่นอยู่รอดปลอดภัยสู่ผู้ทุกคนล่ะครับ ขอแสดงความเสียใจครับญาติพี่น้อง ผู้ที่เสียชีวิตจากภัยสงครามครับ ตอนนี้พามาเบิงโคกหนองนาครับของอาจารย์เพิ่น เพิ่นเกษียณแล้วครับเพิ่นเฮ็ดแล้วจังไดจังได มาถามความเป็นไปเป็นมาของเพิ่นเนาะครับ ว่าเพิ่น เฮ็ดมาจักปีแล้วเฮ็ดจังไดจังไดคิดจังไดจังไดมาเฮ็ดโคกหนองนานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ชื่อหยังเนาะครับ
อาจารย์นิเวศมาตยาเด้อ
ครับผมบอกอ่า พิกัด ให้พี่น้องเฮาฮู้นะครับว่าอยู่บ้านใด
เออโคกหนองนาน่ะอยู่ บ้านทวัด
บ้านทวัด
เออบ้านทวัดหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด
ตำบลค้อใต้อำเภอสว่างแดนดิน
ตำบลข้าใต้ ครับอยู่สว่างเฮานี่เนาะครับสว่างสกลนครเฮา
เออสกลนคร
แล้วเป็นไปเป็นมาอย่างไรครับอาจารย์จังไดมาเฮ็ดโคกหนองนาเฮานี่ บอกสู่พี่น้องฟังเนี่ย
เอาเฮ็ด ให้ ปรับจากไอ้นั่นนะ
ครับ
จากเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
ครับ
ธรรมชาติแต่ก่อน
ครับ
เอามาเฮ็ดเป็นเป็นแบบปรับ
ปรับโคกหนองนา
เออปรับเป็นสาป่า
ไร่นาสวนผสมเนาะอาจารย์เนาะ
อืมในนาส่วนผสม
ครับผม โอ้เนื้อที่ยักไรครับอาจารย์เนี่ย
สิบสองไร่
เนื้อที่สิบสองไร่เดี๋ยวจังไรขออนุญาต
เออ สิบสองไร่
ขออนุญาตอาจารย์ผ้ายางนะครับ
เออย่างย่างไป
อาจารย์ มันมีไม้ยังไงครับนี่ไม้
ไม่พยุง
ไม้พยุง
เออนี่นี่นี่ไม้พยุง
ครับ
แล้วก็ไม้เห็นไม้ย่าง
ไม้ยางนา
เออไม้ยางนา
ครับผม
นี่ขอบขอบถนนนี่
โอ้งามเลยครับจักปีครับนี่ต้นไอ้ยางนาเขาต้นพยุงเขานี่
หืม
จักปีแล้วครับ
ห่วยว่ามันสามสี่ปีเลยได้นี่สามปีแล้ว
โอ้ต้น เขาปลูกปลูกก้อนบ่ฮึจังแบบมามามาเฮ็ดโคกแล้วนะ
อันนี้ อันนี้ปลูกก่อนครับ
ปลูกก้อนเนาะ
อืม
ครับผม โอ้งามเลยพี่น้อง สามสี่ปีเบิ่งต้นพยุงครับพี่น้อง งาม ถ้ามีโดรนเนาะครับถ่ายภาพมุมสูงนี่โอ้ยคือสิคักเนาะพี่อาจารย์เนาะ
ห้วยงามอยู่เด้คัน
ครับผม
คันมีภาพมุมสูงว่า
อัน โคกหนองนาเฮานี่เฮ็ดเป็นรูปอิหยังครับอาจารย์นี่หัวใจอยู่บ่ฮู้จังได
อันนี้เป็นรูปหัวใจนี่ครับ
อ๋ออ๋อตรงนี้เป็นรูปหัวใจ
เออรูปหัวใจ
มีศาลากลางน้ำเนาะเนาะครับ
มีศาลากลางน้ำ
โอ้ ถ้าเป็นผมนี่ผมสิเฮ็ดร้านอาหารได้ครับเนี่ยอาจารย์
เอาละเอาซ้ำนี่ละ
บ่เฮ็ดบ่ <laughs> การเกษียณนี่ครับเบิ่งกล้วยเบิ่ง
กล้วยครับ
โอ้ยสะอ่อนเด้นี่
กล้วยบ้านเฮานี่ล่ะกล้วยอัน
ครับกล้วยน้ำว้าบ้านเฮา
น้ำว้าบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
อันนี้กำลังสิได้แล้วเด้นี่
ครับ
แก่แล้ว
งามแล้วมาในสมมุติว่ากล้วยหลายๆสิเฮาไปขายครับอาจารย์
ขายน้ำบ้านเฮานี่ก็บ่คู่กันครับ
ครับผม
อืม
ขายหวีเท่าไหร่ครับอาจารย์
มวยเพิ่นขายหวีละยี่สิบบาทเด้
โอ้บ้านผมหวีละสิบบาทยังไม่มีคนซื้อครับ เบิ้งในเมืองสาน้ำครับป่า
นี่สาสานี่สาปลาดุกนี่
ครับผมโอ้นี่อาจารย์ว่าสาปลาดุกว่าซั่นครับ
อืมปลาดุก
ปล่อยยักตัวครับนี่หลายบ่
ประมาณสองพัน
ปาดสองพันตัว
แม่น
ยางมานี่ก็เป็นบักมีบักฮุง
อืม
เนาะครับโอ้ยมีแต่ของอยู่ของกิน จะเป็นคักเนี่ย นี่แหละครับ ยางมานี่ก็เป็นบ่อปลาอีกเนาะครับนี่
นี่บ่อปลานี่ ปลานิ่นปลาตะเพียนนี่ก็อยู่นี่
โอ้นี่ครับ ปุ่นอ่ะย่างลงไปปลาสวบปั๊บแป๊บแป๊บทั้งนี้ก็เป็นปลูกบักพร้าวน้ำเนาะครับอาจารย์
ข้าวน้ำหอมนี่ครับ
พร้าวน้ำหอมบักพร้าวน้ำหอมนี่สั่งมาได้ใส่ครับอาจารย์
ว่าเพิ่นสั่งมาแต่พุ่นเด้อแต่ ไอ้ พุ่นน่ะทั้ง
สมุทรสาครเฮาหั่นบ่
พุ่นทั้งไอ้
ภาคไอ้ภาคหยังก็สมุทรสาครทั้งหุ่นบ่
ไอ้ปั๊มน้ำซอยนี่นะ
โอ้ย กล้วยยังไงคืองามครับแต่อาจารย์นี่มึง
โอ้ยคักโคตรกล้วยนี่
ดินแบบจังซี่แล้วพี่น้องนี่ดินเบิ่งดินผมเสียเบิ่งดินนี่ดินดินหินแฮ
ดินขี้หิน
เป็นหยังคืองามแต่ผมผมแบบ ดินหน้าแต่ว่าเหลืองโอ้
ขี้หินบ้านเฮานี่ล่ะมัน
โอ้บัดได้แท้ดินมันกล้วยมันมักสิเนาะครับเนาะ
บ่ได้ใส่หยังหลายเด้นี่บ่
ครับ
ใส่แต่เฟืองคลุมไว้
อ๋อ ถ้าแม่นกล้วยออกเบิดนี่ปาดโทษพี่น้องเอ้ยบ่อยากคิดว่าสิมันสิหลายส่ำใดนี่ เนี่ยเนี่ยแบบนี้กับพี่น้องนี่มีแซนด์วิชป่าน้ำครับด้านพุ่นเนาะครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งไกลๆนี่ครับเฮ็ดดีครับ บ้านอาจารย์หามีพี่น้องอยากถามว่า ใส่งบประมาณหลายปานใดครับขุดโคกหนองนาเฮานี่
มันไปเรื่อยๆงบประมาณนี่
โอ้ไปเรื่อยๆบอกบอกตุ้มทีเดียวบ่ได้
เออ ตุ้มเทื่อเดียวบ่ได้
ครับผม
เริ่มเริ่มที่แรกนี่ขุดบ่อขุดสระนี่สิใช้งบหลายอยู่
อ๋อครับผม
ใช้แมคโคร
ครับ
อยู่ครับ เออ
กาผู้ใดสิเฮ็ดโคกหนองนาอาจารย์ ต้องแนะนำเพิ่นจังไดครับว่าต้องเตรียมอิหยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่
ต้องต้องวางแผนซะก่อนว่า รูปโคกหนองนาเราสิวางแผนแนวใดนะ
ครับ
แล้วก็ ให้แมคโครเขามาขุดให้
ครับผม
แต่สำคัญที่สุดนี่ก็คือน้ำ
ครับ
โคกหนองนานี่ต้องมีน้ำเลี้ยงตลอดปี
ครับ
ต้องมีน้ำตลอด
ดินก็บ่แม่นดีเด้อพี่น้องนี่ มีแต่ขี้หินแห่เด้นี่จังไดยังปลูกกล้วยงามนี่ป๊าดสะอ่อน
ขี้หินนี่ <coughs> ดินออกมาถมทีหลังนี่
ครับ มึงดูจะแม่นงามโอ้เมื่อก่อนนี่มันเป็นแบบทุ่งนาซื่อๆบ่ครับอาจารย์นี่ทุ่งนาซื่อ
เป็นตรงหน้า
อ๋อ
ถมไว้ซื่อๆเด้อนี่
ครับผม
ถมให้มันเป็นไอ้คู่อัน รอบถนนน่ะนะ
อ๋ออันนี้รถสามารถวิ่ง
วิ่งได้วิ่งได้
วิ่งอ้อมได้เนาะครับเนาะตรงไหนตรงหน้า บ้านนี้อาจารย์ผมห้าพี่ห้าน้องถามว่า แม่แล้วอาจารย์ผมเกษียณมีเงินอยู่แล้ว มีเงินมาเฮ็ดเนี่ยอ่ะผู้ ผู้พี่น้องที่เพิ่นบ่มีทุนนะครับมาเฮ็ดอาจารย์พ่อสิแนะนำว่าต้องเริ่มจังไดเฮ็ดจังไดก่อนนะครับ อาจารย์หัวขวนเลย
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับบ่ใช้งบ เฮา
มีหน่อยทำหน่อยบ่อาจารย์
ทำหน่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับผม ป๊าดกล้วยจังได๋คืองามเดี๋ยวนี้เบิ่งแนวครับ เนี่ยเขียว ผลก็คือไม่ครับ อาจารย์ก็แนะนำว่า
ยังว่าเตรียม
มีหน่อยก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปเนาะครับเนาะ อันดับแรกต้องขุดสาก่อนนะครับเนาะ
ขุดสาซะก่อนวางแผนซะก่อน
อ่า แรงน้ำ
อืม
แรงน้ำนี่สำคัญ อาจารย์ถามในป่านี่เคยกินตะเคียบบ่นี่
อันนี้ให้ โอ้ยหลายเทื่อแล้วครับ
โอ้ยบรรยากาศดีครับนี่มึงบอกข้าวด้วย คักแน่
ให้บริษัทได้ ลุ้นโชคแล้วมาเฮ็ดให้
อ๋อบริษัทอาจารย์บอกว่าไอ้ยังก็ลุ้นชูโชค
ลุ้นโชค
ที่มันมาขุดให้เนาะครับเนาะ
ที่มีมีโดนบ้างท้ายภาพมุมบนแล้วก็
ครับ โอ้บริษัทนี้ผมก็เคยได้ยินอยู่ครับเพิ่นมืออาชีพเด้
โอ้ยมืออาชีพ
เพิ่นจบวิศวะมาผู้ใดก็สนใจก็ เขาเบิ่งเพิ่นนะครับในเพจเพิ่นมีอยู่ อันนี้ก็แม่นเนาะครับเนาะฟังฟังทางโน้นเนาะอาจารย์เนาะ
ฟังฟังทางนี้ก็แม่น
โอ้ แต่อาจารย์ย่างไปเบิ่งทางพุ่น ย่างไปเบิ่งอีก คักแน่ มามือหน้าเสียว รถจักรยานก็ยังนะครับมายางออกเบิ่ง บรรยากาศดีนะครับอาจารย์
สามารถ แล่นวิ่งออกกำลังกายได้ครับ
เออ รถเบาหวานเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
<laughs> รถน้ำตาลโอ้น อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องนี่ เมืองในป่าพุ่นน่ะ อันนี้ก็เป็นป่าโอ้ยดีครับป่า ปล่อยป่าใหญ่พวกพวกครับอาจารย์นี่
ปลานิ่นเลยครับ
ครับผม ร่มเลยเลยพี่น้องเสียงร่ม
แต่ว่า
อากาศมันดี
แต่ว่ามันมันปล่อยได้สองปีแล้วนะ
ครับผม นี่พวกเนี้ยพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใด อันนี้เฮ็ดแบบเพิ่นเฮ็ดแบบมืออาชีพเลยครับเนี่ยออกแบบดีพวกน้องหน้า
ลักษณะว่าเขาเฮ็ดแบบไรนา สวนผสมอะนะ
ครับผม
มีป่าป่ามี
อ่า
ปลูกต้นไม้
ครับผม
อยู่อยู่ในพื้นที่น้อย
อันนี้ฟังนี่ฟังนี่บ่แม่นเนาะครับอาจารย์เนาะ นี่ผมจะเบิ่งขอให้เบิ่งขอเปรียบเทียบ อาจารย์ อ่าผมขอถามเนี่ยยก ยกขอเปรียบเทียบระหว่าง ฟังทางนี้เนาะครับเป็นของอาจารย์แล้วก็ฟังทางนี้ เป็นของชาวบ้านที่เฮ็ดแตหน้าอย่างเดียวครับมันมันแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์
ข้อแตกต่างก็คือถ้าถ้าเฮ็ดแบบนี้นี่หมายถึงว่าเรา
ครับ
มีผลผลิตได้ตลอดนะ
อ๋อครับผมบ่อึดอยู่กิน
อันนี้ ถ้าถ้าเฮ็ดทางนี้หมายถึงว่าข้าวอย่างเดียวเดะ
ครับ
ถ้าข้าวอย่างเดียว
ครับ จังซี่ครับบ่อึดแนวกินเนาะครับเนาะ
อันนี้เรามีทั้งป่าทั้งกล้วยทั้ง ผลไม้มีมะพร้าวมีหยังหลายๆอย่างนะ
บอกง่ายๆว่าเป็นหลุมหลบภัยวันต่อไป ให้มันเกิด สงครามโลกอีกก็อยู่ได้เกิดโควิดอีกก็อยู่ได้เนาะอาจารย์เนาะ โอ้โห งามครับ งามงามงาม ผมเบิ่งแล้วผมยังไม่อยากเมื่อเลยครับ แนวคนมักเนาะครับเนาะ ย่างไปเรื่อยๆครับกว้างเลยพี่น้องเลย ทั้งนี่นะครับ ข้างๆเพิ่นก็เป็นเป็นป่าอ้อยครับสีเลี้ยวเห็นไกลๆพุ่น เป็นป่าอ้อยเป็นพืชเชิงเดียววันทำไมเนาะอาจารย์
แม่นๆ
บ้านนี้ของอาจารย์เพิ่นมีทุกอย่างเลยครับนี่ เสียใจป่ะครับอาจารย์หรือคิดจังใดเสียดายเงินบ่สิมาลงทุนเลยจังซี่ครับ
มันเป็นความจั่งใดล่ะ ความสบายใจน่ะนะ
ครับผม
ได้เฮ็ดแบบ ได้ผ่อนคลาย
ครับผม ครับ
เราก็สิได้ มีงานทำอะนะ
อ่า ครับผม
อันนี้เขาเอิ้นว่าคลองไส้
อ๋อนี่ข้อใส่ไก่ครับนี่แบบนี้
เลิกอยู่เดะนี่
ครับ
ประมาณ สองเมตร
ย่ำแรงครับอาจารย์น้ำแรงเก็บเก็บน้ำอยู่ป่ะครับน้ำบกบ่
ถ้าถ้าน้ำลดนี่ก็หมายถึงว่าเราก็ใช้ ใช้โซลาร์เซลล์ปั๊มลง
อ๋อเติมน้ำมาแต่ไหมครับ
น้ำใส่
อ๋อครับผม
หมายถึงว่าน้ำเราสิบ่แห้งเลยนะ
ครับผม น้ำบ่แห้งน้ำอยู่ได้ตลอดปี
คือว่าน้ำน้ำน้ำนี่ คือการเฮ็ดโคกหนองนานี่น้ำ
ครับผม
เป็นเป็นหลักเลย
ครับเป็นหัวใจ
เป็นหัวใจสำคัญเลย
ครับผมแต่ว่ามีน้ำเห็นบ่ได้เนาะอาจารย์เนาะ แต่ผู้ใดมีไอเดียอยู่ เมืองนอกเมืองหน้าแล้วครับพยายามเก็บเงิน เก็บเงินหาเอออยากมาใส่ชีวิตบั้นปลายเลยก็ให้พ่อให้แม่ หรือให้ทั้งบ้านแหละครับเฮ็ดไว้ท่า หาเมื่อใดเบื่อ เศร้าอยากเป็นลูกจ้างคนก็มาครับมาอยู่บ้าน แม่นบ่ครับอาจารย์ วันดีขึ้นดีก็แล่นออกกำลังกายห้วยสบายเลยครับอาจารย์นี่ รอบนึงก็ห้วยบ่แม่นแปะตายเด้ออาจารย์นี่เนาะ เศร้าบ่นี่นี่ นะครับ ในขณะเดียวกันข้างๆอ๋อกล้วยนี่เพิ่งปลูกครับเนี่ย
อันนี้กล้วยนี่เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกนี่
ครับผม
เพิ่งพอดีมาติดพวกนี้
อ๋อครับด้านคุณเพิ่นสิเฮ็ดแต่หน้าอย่างเดียว แตกต่างกับของอาจารย์นี่ครับนี่ บ่อึดอยู่อึดกินมีเบิ่งพี่น้อง ย่างมานี่ก็เป็นบักกอกน้ำครับเนี่ย
เออบ่ของน้ำ
นี่ครับบ่อยคือดกแท้ ต้องเทียบตรงนี้นี่ อาจารย์ยืนยืนเทียบให้เบิ่งนะครับ เบิ่งต้นเพียงขาตัวนี่ครับเนี่ยเบิ่งจังไดเนี่ย เป็นหมากลงตรงฮอดหน้าแข้ง โอ้จะเป็นพวด บ่อึดนะครับบ่อึดของกิน นี่ก็เป็นบักกอกบักกอกน้ำป๊าดดกครับพี่น้องเอ้ย เอาครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ พามาเลาะเบิงเนาะครับเนาะ จังไดมื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เนาะครับเนาะที่ อนุญาตให้เขามาเบิง ถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเบิงเป็นแนวทางหรือเป็นจังไดนี่ เขามาเบิงได้บ่ครับอาจารย์
ครับเชิญเชิญครับ
อาจารย์มีเบอร์โทรติดต่อบ่ถ้าผู้ใดหาอยากผู้ใดเข้ามา
เออศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่
แปดเจ็ดแปดห้า
แปดเจ็ดแปดห้าเนาะครับเดี๋ยวจังไดสิพาไปเบิงทั้งศาลาอีกทีนึงครับ ว่าเพิ่นเป็นจังไดต้องคลิปนี้มันสิยาวในจักหน่อยพี่น้องเราจะไปเฮ็ดเป็นคลิปที่สองนะครับเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ